เมื่อวานนี้รัฐบาลก็ออกมาเตือนนะครับบอกว่าการที่จะมีการชุมนุมใหญ่ขนาดนี้มีคนเข้ามาร่วมชุมนุมเยอะๆเนี่ยก็ขอให้ระวังเรื่องการอาจจะก่อเหตุวินาศกรรมที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมนั้นได้สอดส่องแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีครับผม
ค่ะไปดูเรื่องนี้กันนะคะเมื่อวานนี้ทางคุณสุเทพซึ่งก็ได้รับมอบหมายให้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีระหว่างที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศออสเตรเลียในช่วงการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงเข้ารายงานกับนายกรัฐมนตรีที่ตึกตึกไทยคู่ฟ้าโดยบอกนะคะยังไม่มีเหตุต้องเลื่อนการเดินทางพร้อมกับกำชับนะคะกำลังผสมที่มีการตั้งจุดตรวจทั่วประเทศเข้มข้นแล้วก็ตรวจเข้มผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมห้ามรถอีแตนวิ่งบนถนนหลวงนะคะส่วนการตั้งเวทีปราศัยต่างๆก็ต้องห้ามปิดการจราจรอย่างเด็ดขาดทางคุณสุเทพยังบอกด้วยนะคะว่าไม่หวั่นอาจหวั่นเกรงนะคะว่าจะเกิดวินาศกรรมในการชุมนุม
คือต้องให้ผู้ชุมนุมเนี่ย ประกาศให้ชัดนะครับว่า ท่านต้องการชุมนุมตรงไหน และเราจะได้ดูแลอำนวยความสะดวกให้ แต่ว่าอย่าได้กรุณากรุณาอย่าได้ทำอะไรที่ที่แสดงให้เห็นว่าท่านมีเจตนาที่จะสร้างปัญหาให้คนกรุงเทพ
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยและกอรมนจังหวัดสั่งการเพิ่มเติมไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทันทีครับให้สกัดประชาชนและรถอีแตนโดยอ้างว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรและทำผิดกฎหมาย
ถนนหลวงหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ ว่ามีกท อนุญาตให้
ด้านคณะกรรมการติดตามสถานการณ์ความมั่นคงหรือคตม.เตรียมพิจารณาว่าจะใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงหรือไม่ในวันที่ แปด มีนาคมนี้ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์และการตัดสินใจของนายสุเทพเป็นสำคัญเพราะทหารเป็นเพียงผู้ช่วยเจ้าพนักงานเท่านั้นและส่วนตัวนั้นไม่เชื่อว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้น
เราพร้อมที่สุด ทุกหน่วยงานที่จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยต้องได้รับการตรวจ
ด้านแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงยังยืนยันนะคะว่าจะนำรถกระบะแล้วก็รถอีแตนนับหมื่นคันเคลื่อนขบวนเข้าสู่กรุงเทพมหานครพร้อมตั้งเวทีปราศัยน้อยใหญ่ตามยุทธศาสตร์และก็กำหนดการเดิมไม่หวั่นถูกกลไกรัฐบาลสกัดกั้นการชุมนุมแล้วก็จะเอาผิดตามกฎหมายพร้อมเชิญชวนนายกรัฐมนตรีให้รอดูภาพประทับใจก่อนที่จะไปออสเตรเลียค่ะ
ผมก็จะบอกให้สบายใจว่า ก่อนเดินทางไป นายอภิสิทธิ์จะได้เห็นภาพที่น่าระทึกใจที่สุดในชีวิตตั้งแต่เที่ยงของวันที่ สิบสอง มีนาคมตั้งแต่ตอนเคลื่อนพลเป็นต้นไป รับรองว่าลืมไม่ลงก็แล้วกัน
คุณสุเทพนะคะบอกว่าการชุมนุมเนี่ยเป็นสิทธิสามารถที่จะทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะคะและก็สิ่งที่หวั่นใจมากที่สุดคือการเกิดวินาศกรรมเพราะเกรงว่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาก่อเหตุร้ายนั่นเองค่ะโดยทางตำรวจนะคะก็มีแผนที่จะรักษาความปลอดภัยโดยจะโดยจะใช้แผนกรกฎห้าสองนี่แหละค่ะเข้ามาร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้
ครับ พลตำรวจเอกประทีป ตานประเสริฐรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวนะครับว่าจากการประเมินสถานการณ์คนเสื้อแดงที่จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมเชื่อว่าตำรวจนั้นจะสามารถดูแลให้บ้านเมืองอยู่ในความสงบเรียบร้อยได้ ส่วนกรณีที่คนเสื้อแดงจะนำรถกระบะและรถอีแตนขนคนเข้ามาร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานครนั้นได้สั่งการไปยังตำรวจทุกพื้นที่ให้เตรียมรถยกไว้สำหรับยกรถที่กีดขวางการจราจรแล้วส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยการชุมนุมครั้งนี้ตำรวจจะใช้แผนกรกฎห้าสองปฏิบัติจากเบาไปหาหนักตามกรอบของกฎหมายและยืนยันว่าตำรวจทุกนายไม่มีการปลดเกียร์ว่างแน่นอน